มาเบาโอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห ดูครับตัวใหญ่ก็เลยไม่มีใครมาเล่นดู ตัวใหญ่มากครับ ดูดิทุกคนดู โหเขาใหญ่อ่ะ โอเคเราไปครึ่งดู ไปเลยนะครับ ดู อะไรลูกหืมอะไรลูก หืม โอ้ย ดูดูทุกคน นี่ก็ลูกหนึ่งสองสาม ดูดูดู ดูไหนเธอ ไหนเธอ เร็วไหนเธอแล้ว เขาก็เล่นแบบน้ำไม่ได้นะทุกคน ดูดู ไปไม่ได้เขาก็มาเชื่อไว้ดูน่ารัก เอาเอา เอออะไร ไม่เล่นแล้วนอนต่อนอนต่อ พอแล้ว อะไรแค่นี้ ไม่เล่นแล้ว พอแล้วไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ลาเต้บ๊ายบาย บ๊ายบาย อะไรลูก เกี่ยอาหารต่อ เกี่ยอะไรเกี่ยแล้วก็นม นี่โตขนาดนี้แล้วดู ดีดูดูดิเล่นแบบโหคนเล่น ฝั่งนึงอีกนะครับแล้วก็เจาะแผลนะครับผม อันนี้คือการสอดถ่ายนะครับที่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับผม โอเคเราไปขึ้นดู เลยนะครับ โอเค ขึ้นยากทุกคน เราขึ้นได้ เป็นไงทุกคนดีไหมครับทุกคน โห ก็ ผมไป ขึ้นไปที่ กองหินตัวนี้นะครับ เราขึ้นทางนี้แล้วก็ลงทางนู่น อันนี้ก็ขึ้นทางนี้แล้วก็ลงทางนู่นนะครับ เอาวิธีการเราลูกแทงครึ่งผมจะให้ดูแล้วนะ เราขึ้นดูนะครับแต่ระวังนะครับเวลาขึ้นสูงเนี้ยแต่ก็ยากมากก็ไม่ยากนะคือคล้ายๆเหมือนบันไดนะครับขึ้นไปได้ ไม่สามารถใครถ้ากล้ามีมีใจก้าวก็ขึ้นไปได้นะ สามารถขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วก็ไปลงทางนู้นหรือจะลงทางขึ้นทางนู้นลงทางนี้ก็ได้นะ วิธีการขึ้นกับวิธีการลงก็ง่ายๆนะครับแต่ของหินตัวนี้ ที่ข้อยากนะเราต้อง อ่า เดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายรูปข้างบนได้แล้วก็ลงฝั่งนู้นนะครับฝั่งลงที่ยากมันก็ไม่ยากนะแต่ยากอยู่นะถ้าใครที่แบบกระโดดไม่ไม่กล้ากระโดดลงไปข้างล่างนะ ก็ยากอยู่นะครับผมไม่ได้แนะนำว่าครึ่งนะครับแต่ ถ้าผู้ชายสำหรับผู้ชายที่อยากจะเราก็ ลองครึ่งดูกันนะครับ ผู้ชายต้อง กล้านะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับว่า ถ้าใครไม่เราก็ไม่รู้นะต้องลองนะครับทุกอย่าง ที่เขามองให้อยู่นี่เกาะพังงาฝั่งนู้นเกาะสมุยนะครับ แต่เราซูมไม่ได้นะ ซูมไม่ช้านะครับ ดูที่เขาเห็นอยู่นั่นแหละอนุหัวอากาศแบบสวยมากเลยโคตรสวยเลยวันนี้ดูทุกคน ผมชอบมากเลยนะอากาศที่เนี่ย แต่จริงๆก็ผมเข้ามามูดันเซอร์นี่ผมมันเคยมาที่นี่นะนี่มาเคยมาลงมาที่ข้างแรกเลยนะผมว่า ตัดสินใจลงมาที่นี่แบบถูกแล้วล่ะเห็นที่แบบสวยๆธรรมชาติดี ก็เห็นตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ โอเค ผมต้องกลับไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับใช้เวลายี่สิบนาทีไม่ถึงก็ประมาณสี่นาทีแล้วถ้าผมเดินเร็วนะ เพราะมีกล้องฮีมีมาหลายหลาย step มากเลยนะครับผมต้องกระโดดลงไปนั่นนั่นนะ โอเคถ้าถ่ายไปด้วยไม่ได้นะครับก็แค่นี้ครับ ทุกคน ทางขึ้นกันเหนื่อยไหมครับเนี่ย ก็ อันนี้ทางขึ้นนะครับเมื่อกี้ทางลงนี่ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายแค่ทางขึ้นนะ ทางขึ้นก็มี ประมาณนี้ไหนไหมก็ ไหนนะทุกคน ก็ มีงานอะไรที่แบบ ไม่ไหนแล้วทุกคน น้ำก็ไม่ได้กิน เราต้อง โอ้ยผิดพลาดเลย เราต้องน่าใส่น้ำมา หายเลยลูกไป ทำไร เดี๋ยวไปเล่นกัน ปิวบ่อย ไปแล้วไปมาแล้ว คือ นั่งชมบิวบ่อยได้ โอ้ คือ คนไหนทุกคน Oh my gosh. โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วนะครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้น่าจะพอใจอยู่แล้วนะครับทุกคนว่า เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากเจอที่ไหนก็เต่านะครับหรือจะย้ายผมทำอะไรไปขึ้นที่ไหน พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมจะไป ทางให้ดูตามใครที่พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ไปขึ้นที่ไหนนะครับผมจะลองทางให้ดู โอเคทุกคนครับถ้าใครที่ยัง ไม่เคยเห็นช่องนี้นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้ช่องเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอ กันครั้งหน้าอีกใหม่นะครับจากที่ใหม่ แล้วนะครับทุกคนจิ้วๆบ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคน